สองพันสิบสอง นะครับ Honda Civic เอฟ บี ของน้องยูน เนี่ยครับ รถน้องเขามีปัญหานะครับ เอฟ บี Boy นะครับ สองพันสิบสอง อาร์ สิบแปด เช็คเบรก System เช็ค เอ บี เอส System นะครับ เบรกมีปัญหา เอ บี เอส มีปัญหา แล้วก็เช็ค วี เอส เอ System วี เอส เอ คือตัวควบคุมการทรงตัวนะครับ เนี่ย แล้วก็เช็คพวงมาลัยด้วย เนื่องจากรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เอฟ บี ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ก็คือเบรก เอ บี เอส โชว์หน้าจอ ตัวลื่นไถล วี เอส เอ โชว์หน้าจอ แล้วก็ อี พี เอส พวงมาลัยไฟฟ้าโชว์หน้าจอนะครับ รถน้องก็ยูนเปิดฝากระโปรงให้พี่หน่อยนะ ก็ผมตรวจเช็คโค้ดแล้วนะครับ รถน้องเขาก็มีปัญหาที่ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊ม วี เอส เอ กับกล่อง อี ซี ยู นิดหน่อย คาลิเบตแล้วแก้แล้วยังไม่จบนะครับ ก็คิดว่ามันคงมีปัญหาแหละ เดี๋ยวจะตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ปั๊มตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่อยู่สามอย่างนะครับ รถรุ่นนี้นะ มันจะทำหน้าที่อยู่สามอย่าง มันคล้ายๆ Accord Gen เก้า นะครับ ก็คือดูแลเรื่องเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อ แล้วก็ดูแลเรื่อง วี เอส เอ ตัวควบคุมการทรงตัว แล้วก็ดูแลเรื่องพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปั๊มตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ สี่หมื่น บวกลบ ถ้าเบิกศูนย์นะครับ แต่ถ้าน้องๆมีปัญหาก็ส่งซ่อมก็ เจ็ดแปดพัน บาทประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับผม Sam เดี๋ยวรับสายแป๊บนึง ก็รถต้องยูนนะครับ สองพันสิบสอง Civic เอฟ บี Boy นะครับ เอฟ บี Boy ก็ขึ้นขึ้นเบรก เอ บี เอส ขึ้นพวงมาลัยไฟฟ้า ขึ้น วี เอส เอ ที่หน้าจอก็ผมเช็คสองรอบละวันนี้นะ ก็สรุปฟันธงไว้ว่า ปั๊มตัวนี้มีปัญหาครับ ปั๊ม วี เอส เอ นะซื้อเบิกใหม่ก็ สี่หมื่น บวกลบ แต่ถ้าซ่อมก็ หกเจ็ดพัน บาท แล้วแต่ร้านนะครับ ก็แนะนำให้น้องเขาไปซ่อมดีกว่า ก็ดูจากตรงนี้นะครับ เนี่ย ข้อสี่ เอ บี เอส มีปัญหา อี พี เอส มีปัญหา มันก็จะพ่วง พวกนี้มันจะพ่วงซึ่งกันและกันนะครับ ก็นานๆจะเจอทีครับ นานๆ ผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะ ในใน Civic ไม่ค่อยได้เจอ แต่ถ้าใน Accord นะครับ จี แปด จี เก้า เนี่ยปั๊มตัวนี้จะมีปัญหานะครับ แต่ไม่รู้รถน้องก็ไปแจ็คพอตไปเจออะไรเข้านะครับ แต่ซ่อมได้อยู่ครับ ปัจจุบันซ่อมได้อยู่นะครับ แผงวงจรข้างในน่าจะมีปัญหาอยู่ละ นะครับ น้องๆที่ใช้ เอฟ บี Boy ก็หมั่นดูแลนะครับ <coughs> ก็น้ำมันเครื่องสามครั้ง หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น น้ำมันเกียร์สักครั้งหนึ่งนะครับ น้ำมันเกียร์อยู่นี่นะ นะครับ เดี๋ยวจะลบโค้ดให้น้อง ก็ถือว่ายังเป็นรถที่น่าใช้อ่ะ ทุกวันนี้ก็ สี่แสนบวกบวก สี่แสนบวกลบนะครับ ราคามือสองนะครับ เครื่อง อาร์ สิบแปด อาร์ ยี่สิบ นะครับ รุ่นนี้จริงๆปัญหาน้อยนะ ปัญหาน้อยมากนะครับ Honda เขาก็ปรับปรุงมาจาก F เอฟ ดี Dog แล้วนะครับ อย่างอย่างแท่งเครื่องเนี่ย อย่างแท่งเครื่องตัวนี้เนี่ยน้องๆที่ใช้ เอฟ ดี Dog อยู่นะครับ สามารถเอายางแท่งเครื่องเนี่ยของ เอฟ บี Boy เนี่ยไปใส่ได้เลยนะครับ จะได้ตัดปัญหาในเรื่องของการทรุดตัวบ่อยๆนะครับ ของ เอฟ บี Boy ไม่มีปัญหา เนี่ยผมลบแล้วจะหายนะครับ แต่เดี๋ยวคือคือมันหาย คืองี้ <coughs> รถตอนนี้มันจอดนิ่งอยู่กับที่ เวลาผมใช้คอมพิวเตอร์ calibrate กล่อง ซี ยู ปั๊บมันก็จะหายเซตค่า zero เนี่ยมันก็จะหายคืนค่านะครับ แต่พอขยับตัวออกวิ่ง นะครับ เบรกทำงานพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานปั๊บ ถ้ามันเสียมันก็จะฟ้องโชว์ที่หน้าจอเหมือน ที่เห็นเนี่ยครับ ถามว่ายากไหมไม่ยากนะรถน้องนี่นี่นี่หายละผม calibrate หายละ เนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้าก็จะโชว์อยู่ แต่ตอนนี้หายไปละ นั่นนะ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เนี่ยเห็นไหมหายไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะถ้าวิ่งขยับตัวมันก็จะขึ้นนะครับ ก็ ก็รถน้องยูนเขาถ้าพูด ภาษาบ้านๆก็อาจน้องก็อาจจะซวยนิดหนึ่งเพราะผมก็ทำรถมาเป็นพันเป็นหมื่นแล้ว ก็เพิ่งเจอ เอฟ บี Boy นี่แหละมีปัญหาที่ ยู เอส เอ นะครับ แต่ก็อยู่ในวิสัยที่แก้ได้นะครับ แก้ได้หมายถึงว่าให้ ให้หาผู้เชี่ยวชาญเขารื้อ ดูแผงวงจรข้างในนะครับ โอเคนะครับ ผม Sam น้องยูนขอบคุณนะครับ ถ้าหากมีปัญหาก็ติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ วิ่งมาได้นะครับ ตรวจเช็คแป๊บเดียวก็จะรู้ปัญหาแล้วแหละ พอเรารู้ปัญหาเราก็แก้ง่ายละนะครับ ให้รู้ว่าปั๊ม หรือกล่อง อี ซี ยู มีปัญหาท่านเอง หรือลิ้นปีกผีเสื้อ หรือ อี จี อาร์ valve หรือตรงไหนก็แล้วแต่ พอเรารู้ปัญหาปั๊บเราก็แก้ไขง่ายละ โอเคนะครับ ผม Sam สวัสดีครับ